ผมค่อนข้างชิลแล้ว <laughs> เออ คือพอผมปั้นพอร์ตโตถึงระดับหนึ่งแสนเหรียญบวกๆ ไม่ไม่ใช่แค่แสนนะแสนบวกๆเนี่ยผมออกไม้หนึ่งก็มหาศาลแล้วอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเทรดทั้งวันนะ แต่ถ้าเกิดโอเคเราอยากได้เทคนิคที่เทรดถี่กว่านี้ มันก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สแบบนี้แหละนะครับเนี่ยเทคนิคย่อยๆ พฤติกรรมทอง Fibo กดสูตรติดหยิบเงินล้านอะไรเงี้ยมีนะครับมีนะครับ ยกตัวอย่างจังหวะเนี้ยใครเข้าใจก็จะได้เทรดนะเนี่ยเทรดเข้าประมาณ เจ็ดแปด นะครับเนี่ยถ้าเกิดใครใครเข้าใจเทคนิคตรงนี้นะเนี่ยเข้าประมาณไม้ตรงนี้วันนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะเนี่ยเข้าประมาณ เจ็ดแปด เนี่ย ที พี เก็บหนึ่งต่อหนึ่งได้เลย เอส แอล หกร้อย นะครับ ที พี หกร้อย เนี่ยจังหวะเนี้ยเข้าได้ ไม่ใช่จังหวะ sell นะ มันจังหวะ sell มันยังไม่เจอเทคนิคนะครับ แต่จังหวะ buy เนี่ยมีเทคนิคตรงนี้นะครับโหหลายเทคนิคเลยตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้งใจดูดีๆนะนะครับแปดสิบนะครับ เข้า แปดสิบ นะ เอส แอล สัก เจ็ดสิบสอง เนี่ยได้ แปดร้อย จุด ที พี แปดร้อย จุดยังได้เลย ดูเทคนิคตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเอาให้ดูนะ รอกราฟนะครับ สอนพลางนะ จะได้เก่งๆกัน ตรงเนี้ยเห็นไหม demand หนึ่งชั่วโมง demand หนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยเนี่ยถอยหลังกลับไปหนึ่งแท่งเนี่ย demand หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้ว demand หนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็จะดู ห้า นาทีนะครับ อันนี้เร็วๆเนาะ ห้า นาทีเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมทอง เห็นไหมครับ ย่ำ high วิ่งเข้าหาโซนบวกราคานัยยะ แปดสิบ เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูดีๆ จังหวะ ห้า นาทีตรงนี้เราเห็นแท่งเทียนกลับตัวด้วยถูกไหมครับ เนี่ยเราเข้าตั้งแต่แท่งนี้ได้เลย แล้วมันย่อลงมา สมมติเราเข้าแท่งเทียนกลับตัวแท่งนี้ อันนี้สอนคร่าวๆเนาะเนี่ยเข้าแท่งนี้นะครับ เห็นไหม เอส แอล เราก็ไว้ใต้ไหน เนี่ยใต้สวิงเดิมนะครับ ก็ประมาณ แปดเจ็ดสอง เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ ที พี ก็ แปดร้อย นะครับ แม้ราคากลับเข้ามานะครับ วิ่งไปเลย เห็นไหมเทคนิคเยอะมากนะครับ อย่าลืมไปเรียนกันนะครับ เออ นี่ถ้าเกิดใครเรียนทวนทวนเทคนิคมาก็จะเห็นจังหวะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้เข้าเทรดกันด้วย เนี่ยจังหวะนี้ก็มีนะ เนี่ยถ้าเกิดใครเห็นนะครับ demand zone เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น demand zone สิบห้า นาทีนะครับ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยใช่ไหมแท่ง base นะครับ แท่ง base สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็เข้า buy จุดนี้ได้ เข้า buy จุดนี้ได้นะครับ ก็บวกมาเท่าไหร่เนี่ยพันจุดเลยนะครับ อย่างเฟี้ยวนะครับนี่บวกมาพันกว่าจุดเลยนะครับ เห็นไหมสองไม้แล้ววันนี้พอละ สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ลองลองตั้งใจเรียนดูนะครับ จะบอกจะรู้ว่าจริงๆ เทคนิคการเทรดมันเต็มเลยนะครับ ในทองคำจังหวะก็เยอะนะครับ พิสูจน์ให้ดูเนาะว่าจุดจุด buy ตรงนี้มีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ค่อนข้างไวเนาะนะครับ คืออยากให้ไปเรียนเต็มๆกันเนาะ เมื่อกี้ที่เข้าอ่ะ ใช้เทคนิคอะไร demand supply พฤติกรรมทองแค่นี้นะครับ แล้วก็จริงๆมี Fibo นิดหน่อย